แหล่งเตาบ้านป่ายาง แหล่งเตาบ้านป่ายางตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองศรีสัชนาลัยทางด้านทิศเหนือ มีลักษณะเป็นเนินดินกระจายตัวอยู่บนที่ราบริมแม่น้ำยม เตาบ้านป่ายางเป็นเตาชนิดระบายความร้อนในแนวนอน ที่ก่อด้วยอิฐบนผิวดิน พื้นที่ภายในเตาแบ่งออกเป็น3ส่วนได้แก่ ห้องใส่ฟืน ห้องวางภาชนะ และปล่องควัน เตาชนิดนี้สามารถเผาด้วยอุณหภูมิสูงสุดถึง 1,250 ถึง 1,300 องศาเซลเซียส ใช้ในการผลิตภาชนะต่างๆ เช่น ถ้วยชาม และเครื่องประดับสถาปัตยกรรมต่างๆ เช่น ช่อฟ้า ใบระกา และบลาลี รวมไปถึงประติมากรรมดินเผาต่างๆ เช่น ตุ๊กตารูปบุคคล มังกร และยักษ์ เป็นต้น ในสมัยอยุธยา เครื่องสังคโลกเหล่านี้เป็นสินค้าสำคัญที่ส่งออกไปขายอย่างต่างแดน ดังที่พบเครื่องสังคโลกตามแหล่งเรืออับปางในอ่าวไทย และในแหล่งโบราณคดีในต่างประเทศเช่น ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และญี่ปุ่น เป็นต้น